ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันนี้กินอะไรดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรากลับมากับเมนูอาหารเกาหลีรักกัน เห็นสตรอเบอรี่ขนาดนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเมนูนมสดสตรอเบอรี่นะครับ ดูนวลดูยั่วยั่วมากเลย ก็เลยลองออกมาทำให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เอาสตรอเบอรี่ไปล้างก่อน ก็ล้างด้วยน้ำเปล่านี่แหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ยมันมีสารเจือปนค่อนข้างง่ายเนาะเราก็ต้องแช่น้ำเปล่า แล้วก็ใช้เกลือหรือน้ำด่างก็ได้ครับ ล้างแล้วก็แช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็นำมันไปล้างนะครับ พอล้างเสร็จปุ๊บก็เอามาพักไว้เตรียมทำขั้นตอนต่อไป เรากลับมาที่โต๊ะอาหารของเรานะครับ อย่างแรกที่เราจะทำหลังจากที่นำมันล้างหมดแล้วก็คือ ตัดขั้วมันออกครับคุณผู้ชม อย่างที่เห็นครับบนหัวขั้วมันจะมีสีขาวๆใช่ไหมก็คือเราจะไม่ใช้แล้วก็จะตัดช่วงนี้ทิ้งออกไปเลย นะครับ เช็คเช่นนี้เชาะนี่คือตัดดังหน่อยเพราะว่าตากล้องบอกว่าอยากได้แบบเฉียบๆแล้วก็ไล่ตัดขั้วให้ครบทุกชิ้นโอ้โหตัดอย่างลึกชาวไร่ชาวนาด่าผมหมดแล้วตัดออกไปขนาดนี้คือบางคนเขาก็ใช้เด็ดเอาแล้วแต่ชอบแล้วกันว่าส่วนตัวจริงๆผมก็คิดว่าไอ้ข้างบนบางทีมันก็แอบอร่อย ตัดชึบๆจากที่เราหั่นขั้วออกไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการหั่นเต๋านะครับสับลงไปเลยบับเขาบอกขอเฉียบๆละมุนนะขอละมุนนะนะครับผมก็ทำการหั่นไป เอาแต่สตรอเบอรี่นะครับนิ้วไม่เอา
นะครับ อ่า ก็เน้นเป็นคำเล็กๆครับเพราะเราจะไปใส่มันในเครื่องดื่มเนาะ ก็เน้นชิ้นเล็กๆนะฮะใครทำเร็วกว่านี้ได้ก็เอาเร็วกว่านี้นะฮะ
เสร็จแล้วหลังจากเราหั่นเสร็จเราก็เอามันไปพักไว้ในถ้วยที่เราทำการจัดเตรียมไว้นะครับทำแบบนี้เลยเอาให้หมดเดี๋ยวให้เหลือ
หลังจากที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ทำการทำให้มันหวานขึ้นคือสตรอเบอรี่มันหวานอยู่แล้วแหละแต่พอมันใส่นมแล้วมันหวานไม่พอครับคุณฉะนั้นเราต้องทำให้มันเหมือนแบบออกไปทางคล้ายๆแยมหน่อยๆเราก็ทำการใส่น้ำตาลลงไปนะครับรอบนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะจริงๆคือจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือจะเป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้อยู่ที่ว่าคุณชอบรสแบบไหนรสมันจะต่างกันไม่มากครับต่างกันเล็กน้อยแต่อร่อยใกล้ๆกันใส่เท่าไหร่แล้วแต่ความชอบคุณเลยคุณชอบหวานมากใส่หวานมากคุณชอบหวานน้อยใส่หวานน้อยอันนี้ก็คือลองเทสตามที่ว่า
คุณชอบแล้วกันเนาะ
หลังจากนี้เราก็จะคนให้มันช้ำนะครับ แต่ว่าคุณไม่ต้องไปบี้ให้มันเละนะครับไม่งั้นมันจะไม่เหลือ texture ความเป็นลูกเต๋าที่เราพยายามหั่นกันมาเมื่อกี้
มันนี่เห็นป่ะน้ำตาลมันเริ่มละลายข้างในมันก็จะเริ่มช่ำๆแอบคล้ายๆแยมหน่อยๆนะครับเราก็จะพักมันไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะได้ละเป็นน้ำเยิ้มๆมาคล้ายๆแยมแต่ว่ามีเนื้อมีเนื้ออยู่เต็มเลยเราก็จะเอามันใส่ขวดแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายของเมนูนี้นั่นคือการเติมนมครับปึ๊บอ่า ปิดฝาแค่นี้เราก็จะได้เมนูนมสดสตรอเบอรี่เกาหลีนะครับ สามารถลองกลับไปทำเองที่บ้านได้ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้กินอะไรดีกินนี่ไงนะครับเจอกันใน อี พี หน้าบ๊ายบาย